เป็นเวลากว่า หกสิบเจ็ด ปีที่สถาบันประสาทวิทยาได้ทำหน้าที่ของโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคสมองและระบบประสาทไขสันหลังของรัฐ แล้วก็ของคนไทยทุกคนครับ แล้วตลอด หกสิบเจ็ด ปีเรามีดีอะไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมกันครับ
เราปรับภูมิทัศน์เพื่อให้เข้ากับภูมิสถาปัตย์
ของอาคารอนุรักษ์วิจัยประสาท
คงพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับบุคลากรและผู้มารับบริการทุกท่านค่ะ
Co-working Space เพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับบุคลากร
โอ พี ดี ของเรามีการจัดการพื้นที่ที่สะดวกสบายผ่อนคลายและสบายตาค่ะ
การมารอคิวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าจะหมดไป ถ้าเกิดท่านใช้ เอ็น ไอ ที Plus สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าท่านมารับบริการที่สถาบันประสาทวิทยา ท่านจะได้รับการบริการแบบ เอ็น ไอ ที Care D Double Plus ตั้งแต่มารับบริการจนถึงรับยากลับบ้านเลยค่ะ
สำหรับ ไอ พี ดี ของเราก็จะลบภาพจำของโรงพยาบาลรัฐแบบเดิมๆออกไปได้เลยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย คุณสามารถรับบริการของสถาบันประสาทวิทยาได้ โดยผ่าน ดี เอ็ม เอส Telemedicine
สถาบันประสาทวิทยาพร้อมให้บริการ Stroke Fast Track ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แค่โทร Mobile Stroke Unit ก็พร้อมออกเดินทาง
Intermediate Care ให้บริการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและไขสันหลัง
เพิ่มคุณภาพชีวิต ลดภาวะพึ่งพิง ด้วยการฟื้นฟูในช่วงเวลาทอง
บริการตรวจหลอดเลือดสมองด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง
บริการตรวจระบบประสาทอัตโนมัติ
มีบริการตรวจคลื่นไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะชัก คิดถึง อี เอ็ม ยู นะคะ
ห้องปฏิบัติการสถาบันประสาทวิทยา เรามีบริการสุดเจ๋ง สามารถตรวจระดับยาโรคลมชักได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้เรายังมีบริการตรวจทางด้านอนุชีววิทยาด้วยค่ะ
เรามีคลินิกโรคการเคลื่อนไหวผิดปกติ ที่รักษาคนไข้ด้วยยากิน ยาฉีดโบทูลินัมท็อกซิน และการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าสมองส่วนลึกครับ
เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ของเรานะคะ เป็นเครื่อง สาม เทสลา ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถทำการตรวจพิเศษได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่น Functional เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ Perfusion หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ Spectroscopy ค่ะ
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เป็นเครื่องที่มีเทคโนโลยีใหม่นะคะ นอกจากที่เราจะตรวจได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้ภาพที่สวยงามแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำการตรวจพิเศษอื่นๆได้อีกนะคะ เช่นการทำ ซี ที Perfusion คือสามารถทำได้หมดทั้งศีรษะเลยนะคะ อีกทั้งยังมีหัวตรวจนะคะ ที่เป็นลักษณะสองค่าพลังงานค่ะ ช่วยในการแยกระหว่างเลือดที่ออกนะคะ กับตัวสารทึบรังสีที่ตกค้างอยู่ในสมองได้อีกด้วยค่ะ
ทางสถาบันประสาทวิทยาของเราถือเป็นสถาบันการแพทย์แห่งแรกในกรมการแพทย์ ที่มีเครื่องมือในการทำ Digital Subtraction Angiography ที่ทันสมัย ร่วมกันในปัจจุบันเนี่ยทางสถาบันของเราถือเป็นสถาบันการแพทย์ที่มีการให้บริการในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดอุดตันฉับพลัน โดยการรักษาด้วยวิธีการทำ Mechanical Thrombectomy ซึ่งเรามีการให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
กลุ่มงานทันตกรรมเป็นหน่วยสนับสนุนคนไข้โรคระบบประสาทสมองและไขสันหลังที่เข้าถึงระบบบริการที่ยุ่งยากและซับซ้อนค่ะ
ศูนย์ความเป็นเลิศด้านระบบประสาทไขสันหลังของเรานะครับ จะเน้นการรักษาผู้ป่วยด้านกระดูกสันหลัง ด้วยการผ่าตัดวิธีที่แผลเล็กเจ็บน้อยนะครับ ในปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือในการผ่าตัด เช่นการผ่าตัดใช้เทคโนโลยีสามมิตินะครับ รวมถึงการใช้หุ่นยนต์กล้องผ่าตัด เพื่อให้การผ่าตัดได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีอันใหม่ก็คือการใช้ส่องกล้องนะครับ เข้าไปบริเวณที่มีหมอนรองกระดูกเคลื่อน เทคโนโลยีที่เล็กไปกว่านั้นก็มีคือการใช้เข็มเข้าไปปักเข้าไปที่หมอนรองกระดูกเราใช้คลื่นความถี่วิทยุจี้เข้าไปที่หมอนรองกระดูกให้หดตัวนะครับ ก็เทคนิคต่างๆเนี่ยทำให้ผู้ป่วยกลับบ้านได้เร็วขึ้น ภายในวันเดียวโดยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลครับ
สำหรับการดูแลผู้ป่วยของศูนย์ความเป็นเลิศระบบประสาทที่เกี่ยวกับเนื้องอกสมองของสถาบันประสาทวิทยานะครับ เราดูแลกันเป็นทีมของสหสาขาวิชาชีพนะครับ ซึ่งประกอบด้วยทั้งคุณหมออายุรกรรมประสาทนะครับ แล้วก็คุณหมอทางด้านหัวใจและทางด้านฮอร์โมนนะครับ ร่วมกับคุณหมอทางจักษุแพทย์ที่จะช่วยประเมินผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดสำหรับการผ่าตัดคนไข้ในสถาบันประสาทวิทยาเนี่ยครับได้มีเทคโนโลยีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะครับ การผ่าตัดแบบคนไข้ที่ตื่นอยู่นะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความปลอดภัยที่สุดสำหรับการผ่าตัดนะครับ ส่วนหลังการผ่าตัดแล้วเนี่ยแล้วก็มีการดูแลต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขผลข้างเคียงจากการผ่าตัด ยกตัวอย่างเช่น Facial Clinic นะครับ ซึ่งเป็นคลินิกที่ช่วยดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บจากเส้นประสาทของใบหน้า ซึ่งประกอบด้วยคุณหมอศัลยกรรมประสาท และก็คุณหมอพลาสติกนะครับ ที่ช่วยกันร่วมกันดูแลผู้ป่วยละกลุ่มนี้นะครับ เราทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นตลอด หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาโรคระบบประสาทและไขสันหลัง เพื่อให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ